หรือว่าฮาร์ดดิสก์กำลังจะสูญพันธุ์นะครับ Microsoft อยากให้ผู้ผลิต พี ซี นะครับเลิกใช้ฮาร์ดดิสก์แล้วเปลี่ยนมาใช้ SSD ให้หมดเลยภายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ บริษัท Microsoft ตอนนี้นะครับกำลังผลักดันให้ผู้ผลิต พี ซี สาย OEM สาย Windows นะครับบอกทุกเจ้าทุกยี่ห้อเลยว่าให้เลิกใช้ฮาร์ดดิสก์ได้แล้วนะครับและควรจะเปลี่ยนมาใช้เป็น SSD เป็น Storage หลัก โดยที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเริ่มใช้ปฏิบัติพร้อมๆกันตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไปเลยนะฮะ โดยงานนี้นะครับ Microsoft ก็บอกว่าอย่าง Windows สิบเอ็ด เนี่ยเราก็ต้องการ Storage ขั้นต่ำแค่ หกสิบสี่ กิกเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ผลิตเนี่ยคุณก็สามารถเลิกใช้ฮาร์ดดิสก์ แล้วก็หันมาใช้ SSD โดยที่อาจจะมีจำนวน Storage น้อยหน่อยก็ได้นะฮะเพื่อให้ราคาต้นทุนมันสูสีกัน คือที่ผ่านมาเนี่ยเรามี SSD มานานหลายปีแล้ว แล้วฮาร์ดดิสก์ก็ราคาถูกลง ทั้งสองอย่างเนี้ยมันมันทยอยถูกลง นะฮะ เรื่อยๆ เพื่อที่จะ มาเจอกันสมัยก่อน ทั้งสองอย่างนี้มันทยอยถูกลงเรื่อยๆ เพื่อที่จะมาเจอกัน สมัยก่อนเนี่ย SSD อยู่อย่างนี้เลย แล้วฮาร์ดดิสก์ราคาอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะทุกวันนี้ SSD ก็ราคาถูกลงถูกลงแต่ฮาร์ดดิสก์ก็ถูกลงตามไปด้วย <laughs> มันก็เลยไล่ลงไป <laughs> มันมันไม่สวนทางขึ้นมานะ เพราะว่าฮาร์ดดิสก์มันแพงขึ้นไม่ได้นะครับ มันมีความแตกต่างกันอยู่ตรงราคาตรงนี้ ซึ่ง มันทำให้เว็บไซต์อย่าง Tom Hardware เนี่ยเขามองว่า Microsoft ถ้าจะผลักดันเนี่ย Microsoft ต้องทำอะไรมากกว่าการที่จะไปบอกผู้ผลิต OEM เพราะว่ามันมีส่วนต่างของต้นทุนตรงนี้อยู่ ซึ่ง Microsoft จะต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วย นะฮะคือพอ Microsoft ประกาศออกมาเรื่องนี้นะครับ บรรดาผู้ผลิต OEM ทั้งหลายแหล่บอกว่าเลื่อนเส้นตายออกไปหน่อยได้ไหม ปี สองพันยี่สิบสาม คือปีหน้านี้แล้วอ่ะมันเร็วไป มันควรจะ มีเวลาให้เตรียมตัวนิดนึง หรือว่าให้ตลาดมันปรับตัวสักนิดหนึ่ง เพราะว่าทุกวันนี้นะครับ ถ้าราคาเฉลี่ยนะครับฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทราไบต์เนี่ยมีราคาอยู่ประมาณ สี่สิบห้า ดอลลาร์ นะครับ ในขณะที่ SSD หนึ่งเทราไบต์จะมีราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ ราคามัน diff กันอยู่พอสมควร นะฮะ ถ้าจะให้ผู้ผลิต Microsoft นะในความหมายของเขานะ เขาบอกว่างั้นผู้ผลิตก็ลด storage ลงหน่อยสิ เพราะว่า Windows เราไม่ได้ใช้เยอะนะ แหม Windows คุณเนี่ย แค่ไอตัวเพจไฟล์ แค่ตัวที่ติดตั้งไปแล้วเนี่ย มันเก็บไอไฟล์ติดตั้งทิ้งไว้เนี่ย อันนั้นก็หลายสิบกิกแล้วนะครับ <laughs> แล้วใช้ใช้ไปเนี่ย Windows มันก็บาน มันมีแอปพลิเคชัน มันมีโปรแกรม มันมีอะไร มันมันกินพื้นที่ไปเรื่อยๆอ่ะนะฮะ มันไม่ใช่ว่ามันจะอยู่แค่ หกสิบสี่ กิกแค่นั้นซะที่ไหนล่ะ ต่อให้ผู้ผลิตเนี่ยไปลดความจุของ standard ของเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี ในแต่ละรุ่นลง ทำให้ราคาต้นทุนมันได้ก็จริง แต่สุดท้ายเนี่ยการแข่งขันมันก็ต้องแข่งขันกันเรื่องสเปคและราคาต่อไปใช่ไหมฮะ ยิ่งถ้าบางคนเนี่ยอย่างโน้ตบุ๊กเนี่ยถ้าจะหันไปใช้เป็น NVMe เลยนะครับหนึ่งเทราไบต์เนี่ยต้นทุนคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เลยนะ มันสูงกว่า SSD แบบ SATA ประมาณ หนึ่ง เท่าตัวเลย แล้วก็แพงกว่า ฮาร์ดดิสก์จานหมุนเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ เท่าเลย มันยังเป็นไปได้ยากมากครับที่จะทดแทนกันได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าถามผมเองนะ ในมุมผมนะ ในเรื่องของการ backup เรายังต้องการฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนอยู่ครับ เพราะว่าฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนเนี่ย มันจะมีคุณสมบัติในการกักเก็บหรือว่าเก็บไฟล์ไว้นานๆได้ดีกว่า ฮาร์ดดิสก์เนี่ยเวลามันจะเสียเนี่ยมันจะมีอาการก่อนเช่นหัว platter หัวเข็มหัวอ่าน อาจจะมีการเอียงเล็กน้อยมีเสียงขูดขีดดังแคว้งแคว้งแคว้งมีฟิวฟิวอ่าหรือว่าไอตัวชิ้นส่วนในนั้นมันอาจจะมีอาการเริ่มรวนเล็กๆ เรายังพอจับอาการเบื้องต้นได้ แล้วเราก็ยังสามารถไป backup ดึงไฟล์ออกมาได้ ใครที่เคยใช้ SSD จะรู้ดีครับว่าเวลา SSD มันไปเนี่ย มันไม่มีอาการบอกล่วงหน้าเลยนะ มันไม่มีแบบอะไรมีวี่แววที่จะทำให้เรารู้ตัวแล้วก็ไป backup ได้ทัน อยู่ดีคืนดีเนี่ยวันดีคืนดีคุณนั่งทำงานเนี่ยผมเนี่ย SSD เนี่ยตายต่อหน้าผมมาเนี่ยประมาณ สามสี่ ตัวแล้วนะครับกำลังนั่งทำงานอยู่เนี่ยเปิดคอมนั่งทำงานอยู่ อยู่ดีภาพดับฟุบไปเลย เครื่องดับแล้วก็ reboot ขึ้นมาใหม่อีดผ่าน BIOS ขึ้นมาแล้วก็บอกว่า no system disk <laughs> นั่นคือ SSD ไปแล้ว ไปแล้วแล้วไปเลย ไปแล้วไปรับไปแล้วไม่กลับมา แล้วก็ไม่สามารถกู้คืนได้ด้วยเคยถือ SSD นะ พังๆไปอันหนึ่งไปร้าน Memory Today บอกว่า โอ้โห มีไฟล์ master ครับ ถ่ายงานลูกค้ามา ไฟล์ footage กับไฟล์ master ที่ตัดแล้วเนี่ย ยังอยู่ในนี้อยู่เลย เอาออกมาได้ไหม ทางร้านบอก มันเอาออกไม่ได้หรอกพี่ เวลามันไปมันไปเลยนะ มันไม่อยู่เลย เพราะฉะนั้นใน SSD เนี่ยผมว่าโลกเราจะมีแต่ SSD อย่างเดียวไม่เพียงพอ เรายังต้องมีฮาร์ดดิสก์จานหมุน ฮาร์ดดิสก์จานหมุนยังคงต้องอยู่ในอุตสาหกรรมของ พี ซี จะอยู่ในฐานะอะไรก็ตามแต่จะอยู่ในฐานะของการ backup ที่ดี จะอยู่ในการที่ว่าเป็นตัวสำรองไฟล์ที่ดี ก็ควรจะอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น Microsoft คุณควรจะเข้าใจฮาร์ดดิสก์ให้อย่างลึกซึ้งมากกว่านี้ เขายังมีประโยชน์อยู่นะครับ อย่าไปเห็นว่าเขามีแต่โทษ อย่าไปเห็นว่าเขาล้าสมัยนี่
ล้ำหน้าโชว์